สวัสดีครับวันนี้มารีวิวนะครับวิธีการใช้งานนะครับโทรศัพท์มือถือนะครับ Android นะครับระหว่างเครื่องที่ root กับไม่ root นะครับ ใช้งาน Android Auto นะครับกับเครื่อง เสียงรถยนต์หรือหน้าจอรถยนต์นะครับเดิมๆจากโรงงานที่มีระบบ Android Auto นะครับ ทีนี้ก็ มาลองดูกันนะครับว่ามันต่างกันอย่างไร นะครับ อันดับแรกก่อนเลยเริ่มจากเครื่องที่ไม่ได้รูทนะครับผมเช็ครูทก่อนนะครับ เครื่องไม่ได้รูทนะครับ ตัวนี้ นะครับก็ ต่อสายเลยนะครับ นะครับผม Android Auto มาแล้วเข้าไปดูกันเลยนะครับ อันดับแรกเลยคือแถบ Navigation Bar ตรงนี้นะครับ ยังหาวิธีจัดการกับมันไม่ได้นะครับ ก็ยังไม่สามารถที่ทำให้มันเต็มจอได้นะครับ จริงๆแล้วมันจะมีแอป AC Market นะครับถ้าที่ดูสามารถโหลด Substratum มา จัดการ แถบตัวนี้ได้นะครับ แบบไม่ได้รูทนะครับเครื่องที่ไม่ได้รูท โหลดแอป AC Market มาเสร็จแล้วก็ติดตั้งแอป AC Market เรียบร้อยเปิดเข้าไปโหลดแอป Substratum ครับจากในแอป AC Market อีกทีหนึ่งแต่ทีนี้แอป AC Market นะครับขอเตือนก่อนเลยว่าไม่ควรโหลดมาใช้นะครับตัวนี้รู้สึกจะมีไวรัสนะครับมีสแปมอยู่นะครับ มันจะคอยสอดแนมเครื่องของเรานะครับคอยสอดแนมทุกอย่างนะครับ ถือว่าไม่ work ครับไม่เหมาะสมนี่ผมก็เลยไม่ได้ติดตั้งนะครับ ก็เลยยังมีแถบอยู่นะครับนี่คือข้อเสียที่1นะครับ carstream นี่ผมไม่พูดแล้วนะครับไป Screen2auto เลยนะครับ Screen2auto นะครับก็ โชว์ หน้าจอมาแล้วนะครับ โชว์ทุกแอปไหม โชว์ทุกแอปนะครับ โชว์ทุกแอปบนมือถือเหมือนกันกับเครื่องรูท นะครับเข้า YouTube ดูเลย จอดำนะครับ มือถือมาแล้วนะครับ จอดำครับผม คือตัวนี้มันเป็นการทำงานที่ไม่สมบูรณ์ของ Screen2auto ที่ไม่ได้รูทนะครับ ต้องออกก่อน เข้ามาใหม่ถึงจะมานะครับ ต่อมานะครับ ลอง กดเข้าไปดู ทำงานนะครับเสียงออกภาพออกนะครับ
สนับสนุนโดย มองชู รู้ใจเขาเข้าใจคุณ
อยากจะเลื่อนไปข้างหน้านะครับอยากจะเลื่อนไปข้างหน้า
จากสถานการณ์ความไม่สงบในจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่ปรากฏเป็นข่าวให้เห็นอย่างต่อเนื่อง
อ้าวสไลด์ไม่ได้นะครับ ปรากฏว่าไม่สามารถสไลด์ได้นะครับแตะได้แต่สไลด์ไม่ได้
ล่าสุดพลตรีคมกริตรัตนฉายาผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจปัตตานี ได้รับรายงานจากพันเอกทายุทธสวนกูลผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจ
นะครับ แตะได้นะครับเนี่ย next ไปก็ได้
รับครบหน่วยลดพิเศษสยบความหิว ดีลลด 50% ดีล1 แถม
กดข้ามโฆษณา
1
ก็กดได้นะครับ เนี่ยครับ
เดือดร้อนค่ะผ่อนรถ
แต่สไลด์ไม่ได้นะครับ
เกือบ700,000แต่ว่าทำไปทำมา
นะครับ
ผ่อนหมดไปแล้วถูกคนบอกว่าเอ๊ะรถเนี่ย
ลองดูแอป ดูทีวี เป็นเหมือนกันไหม
700 คน เสี่ยงอันตรายเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลจากแอฟริกา มายังหมู่เกาะคานารีของ
จะเลื่อน สไลด์ไม่ได้ครับกลายเป็นแตะ ไปเลยครับ ออกไปเลยครับทีนี้
ซึ่งเราเห็นว่าเสียงส่วนใหญ่มาจากพลังประชารัฐบวกกับสวนะครับบรรดาพรรคร่วมรัฐบาลเขายังมาลงให้กับฝ่ายค้าน
ครับ คือเลื่อนไม่ได้ครับ เนี่ยครับเลื่อนไม่ได้ ผมถูจนดังปื๊ดปื๊ดปื๊ดแล้วครับไม่ได้นะครับ ทีนี้มาดู ทางด้าน เครื่องที่รูทแล้วบ้างนะครับ อันนี้ผมเปลี่ยนสายก่อนนะครับ เครื่องที่รูท เป็นเครื่องนี้นะครับ เดี๋ยวเสียบสายก่อน นะครับเสียบสายแล้วนะครับ ครับผมมาแล้วอันนี้คือเครื่องที่รูท เช็ครูทก่อนเลยก็ได้นะครับ ตัวนี้ เช็ครูทนะครับ นะครับรูทนะครับ เช็ครูทนะครับ เข้ากันเลยครับ สิ่งแรกเลยก็คือที่เห็นก็คือนะครับ full screen นะครับ จริงๆก็ไม่เชิงว่า full screen นะครับก็จะเหลือปุ่มหนึ่งตรงนี้ครับเรียกว่า one button นะครับ เข้าไปดู ครับผมตัวนี้ root นะครับเข้า screen to auto นะครับ ยังเต็มจออยู่นะครับเต็มจอหมด นะครับ โอเคนะครับ เลื่อนได้อยู่นะครับ เลื่อนปกติ สไลด์ได้นะครับ เข้า YouTube ครับ เข้า YouTube ปุ๊บมาเลยนะครับ ไม่จอดำนะครับ สไลด์ได้นะครับ สไลด์ได้นะครับ แตะเลยครับ สไลด์ได้นะครับ
เลือกความเป็นเสื้อแล้วเพื่อนมันแซวชาติบัด โหลดแอป Shopee วันนี้ส่งฟรีไม่มีขั้นต่ำพร้อมพบกับสินค้ามากมายที่นำมาลดราคาสูงสุดถึง 80%
นะครับ ก็ใช้งานได้ปกตินะครับ สไลด์ได้อะไรได้หมดนะครับ ลองมาดู แอปดูทีวีบ้าง เป็นยังไง ใช้ AIS Play นะครับ ยิงใช้แอปอะไรก็ได้นะครับ ดูทีวีแล้วแต่เรานะครับ แล้วแต่เราชอบเลยเราจะเอาแอปไหน ส่วนถ้าบางทีที่เราเข้าแอปดูทีวีนะครับ เข้าไปแล้วแล้วปรากฏว่ามีแต่ภาพเสียงไม่ออกนี่ อันนี้ไปดูที่การตั้งค่านะครับ การตั้งค่าเสียงอาจจะตั้งค่าไม่ถูกต้อง ผมจะเปลี่ยนช่องนะครับ สไลด์เลือกช่องได้นะครับ สไลด์เลือกได้นะ เมื่อกี้จะสไลด์ไม่ได้เลยนะครับ
ค่ะ
ครับผม
ก็ไม่เก่ง แย่แน่ๆเลย
สไลด์นะครับ สไลด์ได้ นี่คือความสมบูรณ์ นะครับ ถ้ารูทแล้วระบบจะสมบูรณ์ที่สุดนะครับ เสถียรที่สุด ทำงานได้ปกตินะครับ
หลานชายเจ้าของรถเนี่ยนะฮะถ่ายคลิปแล้ว
ค่ายว่านป๋าพิกเจอร์สำหรับไทยมอมเนี่ยทำรายได้จากการจำหน่ายตั๋วชมภาพยนตร์ไปแล้วประมาณ
นะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็คือรีวิวนะครับที่ผมมารีวิวว่า
5.4 พันล้านหยวน คิดเป็น 20% ของรายได้บ็อกออฟฟิศทั้งหมด
มือถือที่ รูทกับไม่รูท
ขณะที่ Detective Chinatown 3 ค่ะโกยรายได้ไปร่วม
นะครับ ไม่รูท ทำงานได้ไหมทำงานได้ครับ ดูได้ดู YouTube ได้
คิดเป็น 16.7%
ดูผ่าน carstream ก็ได้ครับ ดู YouTube ดูทีวีออนไลน์ได้นะครับ
ต่างประเทศ 2 เรื่องเรียก ในบ็อกออฟฟิศที่
หรือจะ
ก็มาจากสหรัฐนะ คะ
mirror link
ก็คือเรื่องอะไรนะ
mirror หน้าจอขึ้นไปนะครับ
The Fast Saga หรือเร็วแรงทะลุนรก
mirror screen ขึ้นไป นะครับ ก็ทำได้เหมือนกัน
9 ภาพยนตร์ภาคล่าสุดในแฟรนไชส์ Fast and Furious นะคะที่เป็นอันดับ
แต่ข้อเสียคือ ของการที่ไม่รูทก็คือ1ก็คือ
3 โกยรายได้ไป
หน้าจอสัมผัสเนี่ยแตะได้แต่สไลด์ไม่ได้
1.39 พันล้านหยวน แล้วก็ยังมี Godzilla vs Kong นะคะหรือ Godzilla ปะทะ Kong
นะครับ 2 ก็คือแอปบางตัวอาจจะทำงาน
ทำสถิติอยู่อันดับ 4 โกยรายได้ไป
ไม่เสถียรพอ ก็คือ
1.23 พันล้านหยวนค่ะ
เข้าแอปไปจอดำ
ฟังแล้วสนใจกันเลยทีเดียวนะคะ
นะครับก็ต้องแก้ปัญหาด้วยวิธีการออกก่อนแล้วเข้ากลับมาใหม่อีกรอบหนึ่งภาพก็จะขึ้นนะครับ
มาดูกันต่อค่ะที่การคาดการณ์นะคะบ้างต่อการประชุมของคณะกรรมการนโยบายการเงิน
YouTube เนี่ยกรณีถ้าเกิดว่าเข้าไปแล้วบางคน
23 มิถุนายน
เข้าแอปไปตอนหน้าของ Screen2Auto นี่ยังสัมผัสได้ แต่พอเข้าแอปไปแล้วสัมผัสไม่ได้เนี่ย
ของกนง.
อันนี้ไปดูที่การตั้งค่าอาจจะมีการตั้งค่า
13 มิถุนายนนี้น่าจะ คงอัตราดอกเบี้ยนโยบายไว้ที่
ในส่วนของ Screen Auto เนี่ยไม่ถูกต้องนะครับ
0.5% สนับสนุนการฟื้นตัวของเศรษฐกิจ
แล้วก็ มีจอดำไปแล้ว
ขณะที่แรงกดดันเงินเฟ้อยังคงมีจำกัดค่ะ
แล้วก็มันไม่สามารถที่จะทำสกรีนได้ในส่วนของ
เนื่องจากเศรษฐกิจไทยยังคงเผชิญกับความเสี่ยงอย่างมากนะคะจากการแพร่ระบาดของโควิด
root จริงๆยังสามารถทำได้แต่ มัน
-19 ที่ยังมีจำนวนผู้ติดเชื้อเนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง
ยังไม่ค่อย work นะครับ แอป AC Market ตอนนี้มันยัง
ประกอบกับ อัตราการฉีดวัคซีนยังคงไม่แน่นอน
เสี่ยงครับดูเหมือนจะมีไวรัสนะครับทำให้สุ่มเสี่ยง
แม้ว่าการเปิดโครงฉีดวัคซีนเนี่ยจะทำให้มีอัตราเร่งขึ้น
นะครับ
2-3 เท่าตัวจากช่วงก่อนหน้า
ก็หลักๆก็ประมาณนี้ส่วนถ้าเป็น root เนี่ยเครื่องที่
นี้ค่ะมาตรการภาครัฐเนี่ยจะเป็นปัจจัยสำคัญนะคะที่จะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจปีนี้
root แล้วเนี่ยก็สามารถทำงานได้ปกติเลยทุกอย่าง
ขณะที่มาตรการทางการเงินแบบผ่อนคลายยังคงมีความจำเป็นในการสนับสนุนการฟื้นตัวของเศรษฐกิจ
นะครับ ทำงานได้ปกติทุกอย่าง นะครับ ทำงานแบบสมบูรณ์แบบ
ท่ามกลางความเสี่ยงที่ยังอยู่ในระดับสูง
นะครับ
แรงกดดันจากเงินเฟ้อนะคะมองว่ายังมีอยู่จำกัดค่ะ
ครับคลิปนี้ก็จบเท่านี้ครับคลิปหน้าก็ สำหรับคนที่สนใจที่จะทำ
แม้ว่าเงินเฟ้อของไทยจะเร่งตัวขึ้นในเดือนเมษายนและพฤษภาคม
เครื่องไม่รูทนะครับที่จะทำให้
ถึง 3.4% และ 2.4% นะคะ
ยังไงอ่ะ ให้สามารถ ใช้ Screen2Auto ได้แล้วกัน
year on year ตาม ซึ่งเป็นเพราะว่าถูกขับเคลื่อนจากราคาพลังงานก็ราคาอาหารสดบางชนิด
นะ เข้า Screen2Auto ได้มีโชว์ทุกแอป ดู ทีวีออนไลน์ จะดู YouTube ได้นะครับแต่อาการก็จะเป็นอย่างที่เห็นนะครับ
เป็นหลักค่ะ โดยในระยะข้างหน้าเนี่ยเชื่อว่าแนวโน้มอัตราเงินเฟ้อไทย
ถ้ารับได้นะครับ รับได้อยากได้แค่นี้ก็